สวัสดีค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ชุมชนบ้านปะนาเระนั่นเองค่ะ เป็นตำบลปะนาเระอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งชุมชนนี้นะคะ มีความน่าสนใจทางด้านพหุวัฒนธรรมเป็นอย่างมากเลยค่ะ และในวันนี้เราได้มีโอกาสมาสำรวจพื้นที่จริง และได้พูดคุยกับผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นั่นเองค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมถึงวิถีชีวิตของชาวชุมชนปะนาเระได้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เอ่อจบไปแล้วนะคะกับการสำรวจพื้นที่ชุมชนบ้านปะนาเระตำบลปะนาเระอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะเอ่อสำหรับทุกคนวันนี้น่าจะได้ข้อมูลใหม่ ๆ กันเยอะเลยใช่ไหมคะเพราะว่าทางเราเองก็ได้ข้อมูลมาเยอะมากเหมือนกันค่ะ ขอให้ทุกท่านนำความรู้นี้ไปพัฒนาต่อไปและศึกษาข้อมูลกันได้นะคะเออขอให้ทุกท่านภาคภูมิใจในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และชายหาดปะนาเระของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ